ขอบเขตวิชาทรัพย์ครอบคลุมหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิทธิและหน้าที่เกี่ยวกับทรัพย์สินต่างๆ โดยมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ พ.ศ. 2535 เป็นกฎหมายหลักซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ 1. ส่วนควบและอุปกรณ์ของทรัพย์ ส่วนควบมาตรา 144 ถึง 146 หมายถึงส่วนสำคัญของทรัพย์ที่ไม่สามารถแยกออกจากทรัพย์หลักได้ หากแยกออกจะทำให้ทรัพย์นั้นเสียหายหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบ เจ้าของทรัพย์ย่อมมีกรรมสิทธิ์ในส่วนควบนั้น ไม้ยืนต้นเป็นส่วนควบของที่ดิน แต่ไม้ล้มลุกหรือธัญชาติที่เก็บเกี่ยวได้ในปีนั้นไม่ถือเป็นส่วนควบ ทรัพย์ที่ติดกับที่ดินหรือโรงเรือนเป็นการชั่วคราวไม่ถือเป็นส่วนควบ อุปกรณ์ มาตรา 147 หมายถึงสังหาริมทรัพย์ที่ใช้ประจำในทรัพย์หลักเพื่อการจัดการ ใช้สอยหรือรักษาทรัพย์หลักนั้น และจะตกเป็นของทรัพย์หลักยกเว้นในกรณีแยกออกชั่วคราว ดอกผลของทรัพย์ มาตรา 148 แบ่งเป็นดอกผลธรรมดาที่เกิดขึ้นจากการใช้ทรัพย์ตามปกติ และดอกผลนิตินัยที่ได้จากบุคคลอื่นในรูปของเงินหรือประโยชน์อื่น 2. การได้มาซึ่งทรัพย์สิทธิ การได้มาโดยนิติกรรม มาตรา 1399 ถึง 1300 การได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สิทธิที่เกี่ยวข้องจะไม่สมบูรณ์จนกว่าจะจดทะเบียน การโอนอสังหาริมทรัพย์อาจถูกเพิกถอนหากไม่เป็นไปตามกฎหมาย การสร้างโรงเรือนในที่ดินของผู้อื่น มาตรา 1310 ถึง 1312 กำหนดสิทธิของเจ้าของที่ดินและผู้สร้างโรงเรือน รวมถึงการจ่ายค่าใช้ที่ดินหรือค่าทดแทน การรวมทรัพย์สินและการใช้สัมภาระของผู้อื่น มาตรา 1316 ถึง 1318 การรวมทรัพย์สินของบุคคลหลายคนหรือการใช้สัมภาระของบุคคลอื่นในการทำสิ่งใหม่จะทำให้เจ้าของมีสิทธิในทรัพย์ที่ได้มา การได้มาโดยสุจริตของสังหาริมทรัพย์จากทรัพย์สินไม่มีเจ้าของก็เป็นไปได้ การได้มาโดยสุจริตมาตรา 1329 ถึง 1332 สิทธิของผู้ได้มาทรัพย์สินโดยสุจริตยังคงอยู่แม้ว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นจะมาจากนิติกรรมที่โมฆียะ หรือจากการขายทอดตลาดตามคำสั่งศาล 3. กรรมสิทธิ์รวม สิทธิและหน้าที่ของเจ้าของรวม มาตรา 1360 ถึง 1316 เจ้าของรวมมีสิทธิในการใช้ทรัพย์สินร่วมกัน และมีสิทธิในการจัดการทรัพย์สินร่วม การจำหน่ายหรือก่อภาระติดพันต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของรวมทั้งหมด โดยสรุปวิชานี้ครอบคลุมถึงลักษณะของทรัพย์สิน ประเภทของทรัพย์สินการได้มาและการสูญเสียซึ่งกรรมสิทธิ์รวมถึงสิทธิและหน้าที่ของเจ้าของทรัพย์สินต่างๆ